ผู้บังคับกองร้อยวิ่งได้แก่ นักศึกษาวิชาทหารพัชวัฒน์วังกลาง
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ได้ไหม โอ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  โออยู่นะ
โอ้ยเลิศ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 
คนลุกคนลุกคนลุก เป๊ะมากคนนี้
กองร้อยวิ่งสวนสนามที่สอง
เอามาอีเกมหันหันมาหาฉันเหมือนหาอีเกมเป๊ะมากคนนี้เป๊ะมาก
จัดจากกรมนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิ ผู้บังคับกองร้อยวิ่งได้แก่ นักศึกษาวิชาทหารยงยุทธนิสัยกล้า
มันก็ดีกว่าครั้งแรกโอ้ยอันนี้เป๊ะจริง อันนี้ขาเขาติดเข้ากัน
เดี๋ยวกูฟาดเดี๋ยวกูฟาด
เท่านั้นแหละ คอยดูเถอะ
เท่านั้นแหละ
ดูตอนคะแนนดีกว่าพี่ เดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวเมื่อยมึงคอยดูเดี๋ยวเมื่อย
เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละคุยกันในแถว
กองร้อยวิ่งสวนสนามที่สาม
อันไหน
จัดจากกรมนักศึกษาวิชาทหาร
ทำไมบอกว่าอะไร อันเนี้ยเหรอ
โรงเรียนชุมพวงศึกษา
ดูแล้วก็ดูใหม่ได้
ผู้บังคับกองร้อยวิ่งได้แก่
ดูแล้วก็ดูใหม่ได้
นักศึกษาวิชาทหารณัฐพันธ์สาลาแดง กองร้อยวิ่งสวนสนามที่สี่ จัดจากกรมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนบัวใหญ่ ผู้บังคับกองร้อยวิ่งได้แก่ นักศึกษาวิชาทหารวัฒนชัยวังหอม
ขาเรียเด็ก
กองร้อยวิ่งสวนสนามที่ห้า จัดจากกรมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนห้วยแถลงวิทยาคม ผู้บังคับกองร้อยวิ่งได้แก่ นักศึกษาวิชาทหารสรวิทย์งามเมืองปัก
งานเมืองปากนามสกุลใครวะ
กองร้อยวิ่งสวนสนามที่หก จัดจากกรมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนมัธยมด่านขุนทด ผู้บังคับกองร้อยวิ่งได้แก่ นักศึกษาวิชาทหารศิรศักดิ์ดุขุนทด กองร้อยวิ่งสวนสนามที่เจ็ด จัดจากกรมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ ผู้บังคับกองร้อยวิ่งได้แก่ นักศึกษาวิชาทหารชาญณรงค์เรื่อใหญ่ และสุดท้าย กองร้อยวิ่งสวนสนามที่แปด จัดจากกรมนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล ผู้บังคับกองร้อยวิ่งได้แก่
ได้ไม่ได้ก็ดูเอา
นักศึกษาวิชาทหารสุชานันท์
มันไม่เท่ากัน มันไม่เท่ากัน
อินไทย
ไม่เท่ากัน ไม่อยากจะถ่ายแต่กันซีน แต่ปรับแต่ปรับแถวเร็วนะ
เหรอคะ
อุ้ยเสียดายถ่ายตอนนั้นไม่ทัน อีตอนเดินปีหนึ่งไม่ทันเพราะอยู่ๆเมมเต็มเนี่ย
พอปิดกล้อง